สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ ก็ คลิปเมื่อวานก็ไม่มีเสียงฮะ เสียงหายครับ เศร้าเลย <laughs> ผมก็ เอาครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่ายังไงดี <laughs> แย่แย่แย่ ผมก็ไม่รู้ตัวเลยฮะ จน จนอัดเสร็จแล้วอะครับ <laughs> เอาครับ เออเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืม ไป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  อ่ะ โอเค ดูซิว่าเราจะ ผมว่าผมตั้งใจว่าผมจะจั่วฮิวเลตฮาวเลตจริงๆนะ เออ แต่ว่าอาจจะแบบจั่วไม่เยอะนะครับ แล้วก็ เออ อ่ะลองดูนิดนึงแล้วกันฮะ โหสกาฮานี่ตั้งใจจะข้ามนะครับ จริงๆจริงๆแบ็กเมดนี่อยากได้อยู่นะ <laughs> มีเสียงแล้วใช่ไหมอะ แต่ผม test หลายรอบแล้วนะก่อนอัดเนี่ย มันต้องมีแล้วล่ะ โชคดีที่เมื่อวานเป็นคลิป พี วี พี ครับ ต่อให้ไม่มีเสียงผมพูดเนี่ย มันก็ยังดูรู้เรื่อง แล้วทีนี้คืออัพไปแล้ว แล้วก็มันแก้อัดเสียงกลับเข้าไปใหม่ก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็พอดีเมื่อวานมีงานตอนกลางคืน นั่งทำงานตอนกลางคืนอยู่ฮะ ก็เลย เอ๊ะ ปล่อย ปล่อยเลยตามเลยแล้วกันนะ ต้องขอโทษด้วย เออ แต่มันดูได้แหละ ถึงมันจะเงียบๆหน่อย แต่ว่า sound effect อะไรมันก็ยังมีอยู่ มันก็โอเค เพลงอะไรก็ยังอยู่ system sound อะไรก็ยังอยู่ ก็เลยคิดว่า เออ ทุกคนก็น่าจะโอเคละมั้ง อะไรประมาณเนี้ยนะ อ่ะ ทีนี้ แต่วันเนี้ยมีเสียงแล้วล่ะ <laughs> ใส่เสียงตึงโป๊ะไปด้วยเมื่อกี้ <laughs> ขำตัวเองมากเลยเมื่อวาน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ฝึกบอก มีคน มีคนแซวบอกว่าให้ฝึกอ่านปากใช่ไหม โอเค เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี อ่า อันนี้ของเก่าผมยังไม่เล่นครับ อ่า โอเค อ่า อีเวนต์นะครับ อ่า ก็รู้สึกว่าจะ เดี๋ยวนี้จะย้ายไปเป็นไอ้นู่นหมดแล้วฮะ เป็น เป็นบิงโกหมดแล้วฮะ ก็คิดว่า น่าจะไม่มีอันนี้แล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ฮะ อ่ะ นี่ครับ อ่า โอ้ มีบิงโกของออตัมด้วยนะครับ อ่า แจกอะไรอ่ะ โอ้ แจกไปเยอะดีนะครับ อืม ก็ดีครับ ดีครับ แล้วก็อันนี้ อ่า เนี่ยแหละ เหมือนเดิมละ มันย้ายมาเป็นแบบนี้แทนแล้วก็ถามว่าดีไหมก็บอกเลยว่าโอเคแหละนะ มันดีแหละ อืม Daily Purchase นะครับ อ่า Howlet นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฟาเพนกันบ้างนะครับ โอเค ก็จะมีอันนี้นะครับ ให้เล่นนะ อ่า โอเค ก็อย่าลืมไปเล่นกัน แล้วก็ อ๋อ ถ้ามีอันนี้ก็จะต้องมีอันนั้นด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่า อันนี้มีให้ฟาร์มนี่นะครับ Equipment Platinum Rod นะครับ อ่า ดาบ ดาบนี่ drop จากในนี้หรือเปล่า อืม อ่า อ๋อ น่าจะมีก็คือจบก่อนถึงจะมีห้องออกมาแหละมั้ง น่าจะแบบเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า เราไปดูกันนะ เดี๋ยว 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 แปลว่ามันต้องมีไอ้นี่สิ ไหนนะ ไปดูก่อน Mission นี่นี่ครับ อีเวนต์นะ อ้าว เออ นี่ไง อ่ะ Platinum Mage Coral Sword อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า อ้าว งง Platinum Rod ด้วย อ้าว <laughs> อ๋อ อันนี้ของเก่า Platinum Mage Coral Sword คือผมไม่ได้ตีเลย Coral Sword อะ เมื่อกี้ เออ อ้าว ไม่มีแล้ว อ้าว อะไรอะ <laughs> อ่า อันนี้ อันนี้ โอเค อันนี้มันตินะครับ อ่า โอเค ไปตีกันด้วยนะ โอเค อันนี้ นี่ นี่ อันนี้นะครับ มีแจกนะครับ อืม โอเค เนี่ยนะ อ่า นี่ไง แบบว่าดาบก็มีจริงอะนะครับ อืม โอเค โอเค อ่ะ ไป ไปดู ม็อกช็อปกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้าง ก็น่าจะอันนี้แหละ อ่า โอเค ตามที่คาดนะครับ ก็มีให้แจกอันนี้นะ อ่า มีซีลให้แลก ยี่สิบ อันแน่ ดีจังเลย อ่ะ อืม อย่าลืมแลกกันด้วยนะครับ รายวันนะ อันนี้ก็ตั๋ว อ่า เดี๋ยวผมแลกตั๋วพรุ่งนี้ด้วยเลย ไปจั่วตอนจบนะครับ อ่า ตั๋ว เอ นี่ผมไม่แลกนะครับ ผมเก็บไว้แลกชาตัวละครนะ อืม อันนี้มีเยอะครับ แลกเลย อืม ไปครับ อืม อันนี้ไม่มี อ่า นี่แลกได้หนึ่งใบ แลกเลยครับ รายเดือนก็อย่าลืมแลกพวกนี้มาจั่วกันด้วยนะครับ สนุกสนุกนะ เผื่อได้อะไรดีๆบ้างนะครับ โอเค เราไปดูในช็อปกันบ้างนะครับ <laughs> อัพเสร็จ เอ่อ อัดเสร็จแล้ว เมื่อวานรีบไม่ได้เช็คคลิปนะครับ ปกติจะเช็คคลิปก่อนลงครับ อาจจะเปิดดูว่ามันมีเสียงมีอะไร แต่เมื่อวานเป็นวันที่แบบรีบเลย แล้วก็เอา เอามาอีกแล้ว เออ มีอีกไหมเนี่ย อื้อหือ <laughs> อ่า โอเค เราดูนี้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้อะไร อ่า โอเค อันนี้ไม่คุ้มนะครับ อย่าซื้อเลย Win Awakening นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเค อันนี้อะไร สามพัน อ๋อ ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มครับ ไม่ซื้อนะ อันนี้ก็แพง แพงมากๆ มันจะขายอะไรแพงเบอร์นี้ไหมเนี่ย แพงเกินไปแล้ว เออ แพงจังเลยอ่ะ อืม อืม เดี๋ยวอันนี้ อ่า อ่า เอาอันนี้ดีกว่า ได้จั่วได้สอง อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปสักสองชุดก่อนแล้วกันนะครับ สิบใบ สิบเอ็ดใบพอดี โอเค นี่ก็เหมือนเดิมแหละ โอเค โอเค ก็ตามสเต็ปนะครับ ไม่มีอะไรใหม่ เหมือนเหมือนเดิมครับ same same ครับ เอาโอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้ากาชากันบ้าง <laughs> เสียงหาย เห็นแล้วเครียด <laughs> อ่า นี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราดูซิว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ มีถึงตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะจั่วกัน สิบเอ็ด ทีนะครับ อยากรู้ว่ามีถึงสกาฮานไหมนะครับ อ่า เราดู Lightning Lightning ก็ได้ เออ แต่ว่าไปพอเห็นตรงเนี้ย ก็เห็นว่ามี ยู อาร์ Lightning แค่ตัวเดียวเหรอ ถ้าไม่นับออรันดู <laughs> ใจร้ายจัง <laughs> ไม่มีสกาฮานนะครับ ไม่มีตัวใหม่ โอเค นี่ Step Up นะครับ มีรูปไปสองคนนี้แปลว่าต้องมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่ rate up นะครับ อ่า อันนี้ อ่า ฮะ <laughs> สามพันเพศนะครับ ได้ เอ้ย หกพันเพศ ได้หนึ่งคนแน่นอน จริงๆถามว่า อืม ให้มันโอเคอยู่นะ เออ ถ้าใครไปไหวไปอยากได้นะ ไปไหวไปโอเคนะ นี่ vision card อ่ะ โอเค อืมๆ มันดีอยู่นะ มันดีอยู่นะ จริงๆมันดีอยู่นะ มันไม่ได้แย่เลย อันนี้อะไรล่ะ อ๋อ อันนี้อันเก่าไม่มีอะไร โอเค สำหรับผมก็ อาจจะจั่วตรงนี้สักทีสองทีนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้สเต็ป อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้แล้วกัน เริ่มจากตั๋วง่ายๆก่อน <laughs> แต่ โอ้โห เงียบเลย เมื่อวานโดนแซวเลย แต่ว่ามันแก้ไม่ทันแล้วจริงๆก็เลย ไม่เป็นไรนะ ดู ดูอันนั้นไปแล้วกันนะ <laughs> เออ อันนี้ก่อน ห้าใบนะครับ ไปครับ <laughs> ตลกมากเลย ยังขำตัวเอง อ่า สมุดทอง ไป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  นี่แหละ ไป ไรริ้ว นายได้ตายไปแล้ว เอ้ย อีดีล่านะครับ ได้ชาร์จเพิ่ม ไปไป ไปต่อกันครับ ก็เนี่ยครับ ไอตัวนี้มันก็ไม่ได้แย่เลยครับ มันก็มีโอกาสออกตัวใหม่ด้วยนะครับ เอ๊ะ ไม่เอา ไม่ ตัวใหม่ไม่มี ตัวใหม่ไม่มี มีโอกาสออกถึงเซิร์นทองเนาะ เออ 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 พูดผิดนะครับ ไหนดูสิ อันนี้ ยูนิตซัมมอนนะครับ อ่า อ่า วิชั่นกะ ผมอยากได้ชาลามูจริงๆนะ ไม่ได้สักที <laughs> นี่ นี่แหละ นี่แหละลามู <laughs> สีเงินแล้วชอบมีลุ้นตลอด <laughs> แต่ก็แย่แล้ว ดวงดีเกินไปนะครับ ถ้าได้สอง สอง ยู อาร์ นะ โอเค อืม ยังไงดี เดี๋ยวเอาไอตัวข้างบนก่อนแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เออ ตั๋วนี่ไม่ว่าจะพูดกี่ครั้งก็จะพูดคำเดิมนะครับ ว่ามันคุ้มนะครับ อืม ว่ามันคุ้มนะครับ ควรจะจั่วนะครับ อืม ถ้าเติมตังค์บ้าง ตั๋วนี้เป็นตั๋วที่ดีครับ อืม เอาสักหนึ่ง ยู อาร์ แล้วกัน <laughs> มากิจ มากิจใกล้แล้ว แต่หลักๆตอนนี้คือไม่มีหินลุงนะ <laughs> หินลุงหมดเกลี้ยงเลย อี อย่าหลอกกัน <laughs> Shadow Link เต็มไปแล้ว ได้จากนี่มาเต็มเลยที่ตีรายวันอะ ได้ Shadow Link รัวๆเลยฮะ <laughs> ไม่ได้ ยู อาร์ เลยรอบนี้ <laughs> เศร้าชะมัดเลย อืม รอเลยล่ะ ดีครับ ดีครับ <laughs> ซาเลียนะ ซาเลียนี่ก็มาบ่อย เก่งนะครับ หยิบเอามาใช้กี่ทีกี่ทีก็ยังรู้สึกว่านางเก่งอยู่นะ อืม คุณแม่ เมื่อไหร่ตัวร่างแบ็คโรสจะมากันนะ <laughs> จริงๆถามว่า จริงๆไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะจั่วนะ เอาตรงๆพูดตรงๆนะ เพราะว่าผมว่าอีกสองอาทิตย์อะครับ จะมี Final สี่มาแล้วอะ เออ แล้วก็ถ้าจั่วไปแล้วอะ เดี๋ยวจะเงิบนะ เออ ใช้เพชรไปแล้วอะไรเงี้ย จริงๆควรจะเก็บไว้รอ Final สี่นะ ถ้าถามผมนะ แต่ผมแอบอยากได้ฮาวเลตจริงๆอะ อืม ก็ลองดูแล้วกัน ไปครับ ไม่ออกไปดูหน้าใครด้วยวันเนี้ย <laughs> โอ้โห สมุด ไป ไปครับ เออ ไอรีน <laughs> ไอรีนนี่ก็จริงๆถามว่าดีไหมก็โอเคแหละ ก็โอเคแหละ เออ วันหนึ่งจะเอามาเก่ง เพราะว่ามาปั้น เพราะว่าจริงๆแล้วไอรีนเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ว่าตอนแรกๆก็อาจจะโดนมองข้ามไปนิดๆหน่อยๆนะ อืม ไม่เป็นไร <laughs> ไหนลามูของผมล่ะ ไป งั้นเดี๋ยวเราไปจั่วสักนิดนึง นิดๆแล้วกันครับ ลุ้นๆ ผมมีเพชรอยู่ เท่านี้ ผมก็จะจั่วสามทีนะ ไม่เกินนี้ฮะ นี่ เอาละ <laughs> เอ้า ไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ ผมไม่เห็น vision card มานานมากแล้วนะ อุ้ย <laughs> อ่ะ โอเค โอเค ได้หนึ่งตัวละ <laughs> เออ จะว่าไปก็จั่วไม่ได้ vision card ยู อาร์ มานานมากแล้วเนี่ย นี่แหละลามูแน่นอน อ้าว ฮึบ มังกรสองหัวนี่ <laughs> อันนี้เต็มไปแล้วอะ เต็มไปแล้วอะ เออ มังกรสองหัวยังไม่เต็ม <laughs> เฮ้ย มันหล่อเหลือเกิน หมอนี่ เอ๊ะ ไปครับ คราวนี้ เอ้ย อะไรวะ เออ อะไรกันเนี่ย เออ เออ อะไรกันเนี่ย เออ อะไรกันเนี่ย <laughs> มาสามใบเลยทีเดียวคราวนี้ โอ้ ไปไม่ถูกเลยทีเดียว อีกทีนึงนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ปล่อยแล้วครับ จริงๆไม่ได้ จริงๆก็ไม่ควรไปละ แต่ว่าก็ ไปครับ ไปสักหน่อย <laughs> โอ้โห <laughs> อื้อหือ เอาบูนะครับ นะ ก็มันเหลืองมาเยอะแล้วอะ จะเอาอะไรอีกใช่ไหม <laughs> ว่าคุณจะดวงดีเกินไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย อุ๊ย น้องเชล น่ารัก ให้น้องเชลก็ได้ <laughs> โอเค โอเคครับ โอเคครับ พอ พอเท่านี้แหละฮะ พอเท่านี้แหละ แต่ไม่ดิ้นรนด้วยนะ จะไม่ดิ้นรนด้วย เพราะว่าพอแล้วฮะ เฮ้ย แต่น่ารักดีแฮะ เอา เอามาตั้งเป็นหน้าจอหน่อยแล้วกัน <laughs> เออ มังกรสองหัวนี่ผมจะห้าดาวหรือยังเนี่ย ให้ลองดูหน่อยฮะ ธาตุลมหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ ธาตุอะไรนะ ธาตุ อืม ไหนนะ อ๋อ ธาตุน้ำแข็งนี่นะ ใช่ป่ะ นี่ไง เออ น่ารักครับ <laughs> โอเค โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูกัน อ่า ก็วันนี้มีเสียงแล้วแหละ <laughs> แล้วก็เจ็บปวดนะครับ เพชรหมดไปอีกแล้ว <laughs> ได้อะไรบ้างอะ อ๋อ ซื้อของในช็อปนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะเก็บยาวๆครับ รอ อ่า final สี่อย่างเดียวแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เคนโรซ่าหรือเซซิลน่าจะการันตีได้อยู่แล้วถ้าจ่าย ถ้ายอมจ่ายนะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าจะไม่เอานะครับ อยากได้เคนตัวเดียว แต่ว่าหลังๆพอเล่นทีมหอแล้วก็ค่อนข้างผิดหวังนะ จริงๆถึงแม้มันจะเก่งก็เถอะ แต่ว่าก็ค่อนข้างผิดหวังนะ แต่ก็ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวรีวิวก็ เอ่อ รีวิวแห้งแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับ ขอให้ทุกคนได้ตัวที่อยากได้นะครับ แล้วก็มีความสุขมากๆกับการเล่นเกมนะครับ ขอโทษด้วยเมื่อวานนะครับ สวัสดีครับ